ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WAR โลก podcast คืนนี้ถ้าคุณคิดว่าสงครามยูเครนมีแต่เสียงไซเรนและระเบิด คุณอาจต้องเปลี่ยนความคิด เพราะเพียงหนึ่งประโยคจากวอชิงตันกำลังทำให้ทั้งเคียฟหยุดหายใจชั่วคราว และทำให้มอสโกถูกจับตามองมากกว่าที่เคย เรากำลังพูดถึงข่าวร้อนที่คนทั้งโลกถามพร้อมกันว่า นี่คือสัญญาณสันติภาพ หรือเป็นแค่การพักเกมเพื่อเปิดฉากรอบใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ประธานาธิบดียูเครน โบโลดีมีร์ เซเลนสกี ออกมาส่งสัญญาณที่หลายคนไม่คาดคิด เขาคาดหวังว่ารัสเซียจะปฏิบัติตามข้อตกลงไม่โจมตีกรุงเคียฟและเมืองอื่นๆ เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ในช่วงที่ฤดูหนาวโหดที่สุด อุณหภูมิกำลังดิ่งลง และความอยู่รอดของผู้คนขึ้นอยู่กับไฟฟ้าและความอบอุ่นมากกว่าคำขวัญทางการเมืองใดๆ เซเลนสกีบอกชัดว่าวันข้างหน้าจะเป็นบททดสอบสำคัญ มอสโกจะทำจริงหรือไม่ เบื้องหลังดีลหยุดยิงชั่วคราวนี้ ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งประกาศว่ารัสเซียจะหยุดโจมตีเป้าหมายในเคียฟและเมืองต่างๆของยูเครน เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ โดยทรัมป์ย้ำว่าเขาขอด้วยตัวเอง ให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินหยุดการโจมตี เพราะสภาพอากาศหนาวจัดและปูตินตอบตกลง นี่คือจังหวะที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะในสงครามสมัยใหม่ บางครั้งความหนาวไม่ใช่แค่ฉากหลัง แต่มันคือปัจจัยที่บังคับให้การเมืองต้องขยับ เซเลนสกีเองก็ออกมาสื่อสารผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าทีมผู้ช่วยของทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และยูเครนหวังว่าข้อตกลงนี้จะถูกนำไปใช้จริง เขาย้ำว่าการลดความตึงเครียดเป็นส่วนหนึ่งของความคืบหน้าสู่การยุติความขัดแย้ง และในคำปราศรัยทางวิดีโอยามค่ำคืนเขายังกล่าวขอบคุณสหรัฐที่พยายามผลักดันให้การโจมตีลดลง โดยเฉพาะต่อเป้าหมายด้านพลังงาน หัวใจของการอยู่รอดในฤดูหนาว แต่ความจริงที่แข็งกระด้างคือ ความหวังยังไม่ใช่หลักประกัน เพราะตลอดสงครามที่ผ่านมาข้อตกลงหยุดยิงมักถูกทดสอบด้วยเวลาและแรงกดดันจากสนามรบ เซเลนสกีจึงเลือกใช้คำที่คมกริบ เขาไม่ได้พูดว่ารัสเซียจะทำ แต่พูดว่าเราคาดหวัง และไม่กี่วันต่อจากนี้จะพิสูจน์ทุกอย่าง ประโยคนี้เหมือนการส่งสัญญาณสองชั้น ชั้นแรกถึงประชาชนยูเครนว่ายังมีความพยายามเพื่อปกป้องชีวิตผู้คนในช่วงหนาวสุดเข้า ชั้นที่สองถึงเครมลินว่าโลกกำลังจับตาอยู่ ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกบันทึกและตีความ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่าหยุดยิงได้ไหม แต่คือหยุดยิงเพื่ออะไร ถ้าหยุดยิงหนึ่งสัปดาห์เกิดขึ้นจริง มันจะเป็นพื้นที่หายใจให้เมืองที่หนาวจัดได้ซ่อมแซมระบบพื้นฐาน ช่วยให้ผู้คนมีไฟฟ้า มีความอบอุ่น มีเวลาผ่านคืนที่ยาวที่สุดไปได้ และที่สำคัญมันอาจเป็นการเปิดประตูเล็กๆ ให้การทูตได้เดินต่อ แต่ถ้ามันล้มเหลว มันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้ความหวาดระแวงและความ ดังนั้นคืนนี้เราไม่ได้มองแค่ข่าวหยุดยิงแต่เรากำลังมองสัญญาณการเมืองที่ซ่อนอยู่ใต้หิมะและความหนาวว่ามหาอำนาจกำลังจัดตำแหน่งใหม่หรือไม่ยูเครนกำลังได้พักหายใจจริงหรือถูกบีบให้ยอมรับเกมที่คนอื่นวางหมากไว้แล้วติดตามให้จบเพราะในอีกไม่กี่วันคำตอบอาจชัดเจนกว่าที่เราคิดและมันอาจเปลี่ยนทิศทางสงครามทั้งกระดานได้เลยและถ้าตอนก่อนหน้าเราพูดถึงสัปดาห์หยุดยิงในฐานะสัญญาณทางการเมือง ตอนนี้เราต้องพาผู้ฟังลงมาสู่ความจริงที่โหดร้ายกว่านั้น ความจริงที่ไม่ต้องใช้กระสุนไม่ต้องใช้จรวดแต่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้เงียบๆนั่นคือความหนาวและพลังงานสนามรบที่มองไม่เห็นแต่รุนแรงไม่แพ้แนวหน้า กรุงเคียฟกำลังเผชิญอุณหภูมิที่อาจลดต่ำถึง ลบสิบสามองศาเซลเซียสในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และในจังหวะเดียวกันเกือบหนึ่งล้านครัวเรือนต้องตกอยู่ในความมืด หลังการโจมตีต่อเนื่องของรัสเซียใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าลองจินตนาการดูเมืองหลวงของประเทศที่อยู่ในสงคราม ไม่มีไฟไม่มีความร้อนขณะที่ฤดูหนาวกำลังกัดกินทุกลมหายใจนี่ไม่ใช่แค่ความเสียหายทางยุทธศาสตร์ แต่มันคือแรงกดดันโดยตรงต่อประชาชน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมประธานาธิบดีเซเลนสกีถึงเร่งย้ำเรื่องการหยุดโจมตีเป้าหมายด้านพลังงานมากกว่าสนามรบใดๆเพราะในฤดูหนาวพลังงานคือชีวิตไฟฟ้าไม่ใช่ความสะดวกสบายแต่คือเส้นเลือดใหญ่ของเมืองเป็นสิ่งที่ทำให้โรงพยาบาลทำงานได้ระบบทำความร้อนยังคงอยู่ และประชาชนไม่ต้องเลือกระหว่างหนาวตายหรือเสี่ยงออกจากบ้านท่ามกลางระเบิดแต่ฝั่งมอสโก ก็มีคำอธิบายของตัวเองรัสเซียยืนยันว่ากองทัพของตนโจมตีเฉพาะเป้าหมายที่กองกำลังยูเครนใช้งานและการโจมตีเหล่านี้เป็นเพียงการตอบโต้ หลังจากยูเครนเคยโจมตีลึกเข้าไปยังโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของรัสเซียก่อนหน้านี้นี่คือสงครามของการกล่าวโทษซึ่งกันและกันที่ไม่มีใครยอมรับว่าพลังงานของพลเรือนกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือกดดันทางยุทธศาสตร์ความย้อนแย้งคือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งสองฝ่ายพูดถึงการหยุดยิงด้านพลังงานย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว รัสเซียเคยตกลงในข้อตกลงลักษณะเดียวกัน หลังการเจรจากับฝ่ายสหรัฐแต่ข้อตกลงนั้นอยู่ได้เพียงไม่กี่วันก่อนจะถูกกล่าวหาว่ายูเครนเป็นฝ่ายละเมิดด้วยการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันและโครงสร้างพื้นฐานด้านก๊าซของรัสเซียและแม้ในตอนนั้นมอสโกจะอ้างว่าเลือกไม่ตอบโต้เพื่อรักษาข้อตกลงแต่ความเชื่อใจก็พังลงไปแล้วนี่จึงทำให้สถานการณ์ปัจจุบันเต็มไปด้วยความระแวงทุกฝ่ายรู้ดีว่าฤดูหนาวคืออาวุธใครควบคุมพลังงานได้มากกว่าคนนั้นได้เปรียบโดยไม่ต้องขยับกองทัพแม้แต่นิดเดียว และสำหรับยูเครนฤดูหนาวปีนี้หนักหนากว่าครั้งไหนๆเพราะมันไม่ใช่แค่ความหนาวจากธรรมชาติแต่เป็นความหนาวที่ถูกเร่งด้วยสงครามในบริบทนี้การหยุดยิงหนึ่งสัปดาห์จึงไม่ใช่เรื่องเล็กมันคือโอกาสให้เมืองได้ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้ผู้คนได้มีแสงสว่างในบ้านมีฮีเตอร์ทำงานและมีเวลาหายใจท่ามกลางคืนที่ยาวและเย็นเยือกแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่เปราะบางมากหากข้อตกลงนี้ล้มเหลวผลลัพธ์อาจไม่ได้สะท้อนแค่ในสนามรบ แต่จะสะท้อนบนใบหน้าของผู้คนที่ต้องเผชิญความหนาวโดยไร้การปกป้องและตรงนี้เองที่ทำให้คำถามใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเรากำลังเห็นความพยายามลดความรุนแรงจริงๆหรือเป็นเพียงการหยุดเพื่อจัดระเบียบเกมพลังงานใหม่อีกครั้ง ในสงครามที่ไฟฟ้าและความอบอุ่นกลายเป็นหมากบนกระดานการเมืองทุกชั่วโมงที่ผ่านไปในฤดูหนาวมีความหมายมากกว่าที่ใครหลายคนคิดและในขณะที่แนวหน้าเต็มไปด้วยกระสุนความหนาวและเกมการเมืองที่ซับซ้อนยังมีอีกหนึ่งสนามที่เงียบกว่าแต่สะเทือนใจไม่แพ้กันนั่นคือสนามของมนุษยธรรมสนามที่ไม่มีเสียงปืนแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความสูญเสียและในช่วงเวลาเดียวกับที่โลกจับตาการหยุดยิงหนึ่งดีลที่แทบไม่ถูกพูดถึงมากนักก็กำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม มอสโกยืนยันว่ารัสเซียได้ส่งมอบร่างทหารยูเครนจำนวน หนึ่งพัน นาย ที่เสียชีวิตในสนามรบกลับคืนให้เคียฟ พร้อมกันนั้นรัสเซียก็รับคืนร่างทหารของตนเอง สามสิบแปด นายนี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาแต่มันคือ หนึ่งพัน ชีวิตที่สงครามได้พรากไป และคือ หนึ่งพัน ครอบครัวที่กำลังรอคำตอบสุดท้ายจากแนวหน้าสมาชิกรัฐสภารัสเซียเปิดเผยว่าการส่งมอบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้านมนุษยธรรมที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ระหว่างการเจรจาโดยตรงที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกี ข้อตกลงที่เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่ไว้วางใจ แต่ยังคงถูกผลักดัน เพราะอย่างน้อยความตายควรถูกส่งกลับบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายใดของสงคราม ฝั่งยูเครนเองก็ยืนยันผ่านศูนย์ประสานงานด้านเชลยศึกว่าได้รับร่างทหารจำนวนดังกล่าวจริง แม้จะไม่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนร่างทหารรัสเซีย ที่ถูกส่งกลับนี่คือภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่ ที่แม้ข้อมูลจะถูกควบคุมแต่ความสูญเสียไม่อาจถูกปิดบังได้ ถ้าย้อนกลับไปเพียงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า รัสเซียเคยส่งคืนร่างทหารยูเครนมากกว่า หนึ่งพัน นายในครั้งเดียวขณะที่ยูเครนส่งคืนร่างทหารรัสเซียเพียง ยี่สิบหก นายและถ้ามองภาพใหญ่กว่านั้นตัวเลขยิ่งน่าตกใจมอสโกอ้างว่าตลอดช่วงสงครามที่ผ่านมาได้ส่งคืนร่างทหารยูเครนแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย ในขณะที่รับคืนร่างทหารของตนเพียงราว สองพัน นาย ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อแข่งขัน แต่เพื่อสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของสงครามที่ยืดเยื้อ ไม่เพียงเท่านั้นหลังการเจรจาที่อิสตันบูลทั้งสองฝ่ายยังตกลง แลกเปลี่ยนเชลยศึกในสัดส่วน หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน และยังมีข้อตกลงพิเศษในการปล่อยตัวทหารอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี และผู้บาดเจ็บสาหัสในรูปแบบทั้งหมดแลกทั้งหมด นี่คือจุดเล็กๆที่มนุษยธรรมพยายามแทรกตัวอยู่ท่ามกลางความเกลียดชัง ตั้งแต่นั้นมารัสเซียและยูเครนได้แลกเปลี่ยนเชลยศึกหลายพันคน แม้เสียงปืนจะยังไม่เงียบ แต่การแลกเปลี่ยนเหล่านี้บอกเราว่า สงครามไม่ได้มีแค่ชัยชนะหรือพ่ายแพ้ มันยังมีความรับผิดชอบต่อผู้ที่ไม่อาจกลับมาได้ และนี่คือความย้อนแย้งที่ชัดเจนที่สุดในวันที่การเมืองยังหาทางออกร่วมกันไม่ได้ มนุษยธรรมกลับเดินหน้าไปก่อนอย่างเงียบๆ การส่งคืนร่างทหารไม่ใช่สัญญาณของสันติภาพในทันที แต่มันคือการยอมรับความจริงว่าทุกชีวิตมีคุณค่า และทุกศพมีบ้านที่ควรได้กลับไป ในบริบทของการหยุดยิงหนึ่งสัปดาห์ ดีลมนุษยธรรมเหล่านี้ยิ่งมีความหมายมากขึ้น เพราะมันแสดงให้เห็นว่าแม้ความไว้วางใจจะเปราะบางเพียงใด แต่เมื่อพูดถึงชีวิตและความตาย ทั้งสองฝ่ายยังคงพูดคุยกันได้ คำถามจึงไม่ใช่ว่าสงครามจะจบเมื่อไหร่ แต่คือช่วงเวลามนุษยธรรมเล็กๆเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่ ที่จะค่อยๆเปิดทางให้การเมืองและการทูตเดินตามมาในวันหนึ่ง และในขณะที่มนุษยธรรมพยายามมาแทรกตัวท่ามกลางความโหดร้ายของสงคราม เสียงคำรามจากท้องฟ้าก็เตือนเราว่าแนวหน้ายังไม่เคยสงบจริง เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังข่าวการแลกเปลี่ยนร่างทหาร โลกก็ได้เห็นภาพที่สะเทือนใจอีกครั้ง ภาพของเครื่องบินรบที่ถูกล่าในอากาศ และชีวิตหนึ่งที่ไม่ทันได้กลับบ้าน สื่อยูเครนเผยแพร่วิดีโอที่บันทึกช่วงเวลาสุดท้ายของเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินซูยี่สิบห้า ขณะบินด้วยท่าทีมั่นคงก่อนจะถูกโจมตีอย่างฉับพลันจากระยะไกล ภาพจากกล้องที่ติดอยู่ใต้ปีกขวา คล้ายกล้อง GoPro จับทุกวินาทีแห่งความจริง เมื่อแสงวาบปรากฏขึ้นตามด้วยเปลวไฟ พื้นที่บังคับการถูกฉีกออก ถังเชื้อเพลิงร่วงหลุด เครื่องเริ่มหมุนคว้างกลางอากาศ ก่อนจะดิ่งลงสู่พื้นและระเบิดเป็นไฟลูกใหญ่ ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลา ไม่ถึง ยี่สิบ วินาที ผู้เชี่ยวชาญชี้ตรงกันว่าระยะเวลาอันสั้นนั้นไม่เปิดโอกาสให้นักบินดีดตัวหนี และในเวลาต่อมายูเครนยืนยันข่าวร้ายนักบินเสียชีวิต นี่ไม่ใช่แค่สถิติอีกหนึ่งรายการ แต่คือเครื่องเตือนใจว่าสงครามสมัยใหม่ได้ยกระดับการล่าให้รวดเร็วและแม่นยำถึงขีดสุด คำถามถัดมาคือ อะไรคืออาวุธที่ทำให้ทุกอย่างจบลงเร็วเช่นนี้ นักวิเคราะห์ทางทหารจำนวนมากประเมินว่าเครื่องบินลำดังกล่าวน่าจะถูกยิงด้วยขีปนาวุธพิสัยไกล อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ซึ่งมักติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ซู สามสิบห้า เอส ของรัสเซีย อาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบในอากาศด้วยระยะยิงไกลและความเร็วสูงทำให้การตอบสนองของเป้าหมายแทบเป็นไปไม่ได้ ความน่าขมขื่นอยู่ตรงที่ซู ยี่สิบห้า คือหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกใช้งานมากที่สุดของสงครามครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายต่างพึ่งพามันสำหรับการสนับสนุนภาคพื้นดินเครื่องรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้อึดบินต่ำทนทานเกราะหนาห้องนักบินเสริมไทเทเนียมปืนใหญ่อัตโนมัติและจุดติดอาวุธหลายตำแหน่งมันคือสัญลักษณ์ของการสู้รบระยะประชิดแต่เมื่อสนามรบขยับไปสู่การปะทะจากระยะไกลความอึดก็อาจไม่พอต่อไป เหตุการณ์นี้จึงสะท้อนการเปลี่ยนผ่านสำคัญของสงครามทางอากาศจากการเผชิญหน้าใกล้ชิดสู่การตัดสินผลจากระยะไกลในพริบตา เส้นแบ่งระหว่างปฏิบัติการ กับชะตากรรมบางลงอย่างน่ากลัว และสำหรับนักบินทุกคนมันคือการเตือนว่าท้องฟ้าไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยอีกต่อไป ที่สำคัญเหตุการณ์ซูยี่สิบห้าไม่ได้เกิดในสุญญากาศมันเกิดขึ้นในช่วงเดียวกับการพูดถึงการหยุดยิงการลดการโจมตีและการคุ้มครองพลังงานพลเรือน ความขัดแย้งจึงยิ่งดูย้อนแย้งบนโต๊ะการทูตมีคำว่าลดความตึงเครียดแต่เหนือเมฆกลับเป็นสนามประลองของเทคโนโลยีที่รุนแรงขึ้นทุกวัน สำหรับผู้ฟังนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคทางทหารแต่มันคือเรื่องของเวลาความเสี่ยงและการตัดสินใจที่ต้องแลกด้วยชีวิตหนึ่งชีวิต เหตุการณ์นี้เตือนเราว่าแม้จะมีช่วงหยุดยิงหรือดีลมนุษยธรรมใดๆ สงครามก็ยังดำเนินไปพร้อมกันในอีกมิติหนึ่ง และตราบใดที่ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยอาวุธพิสัยไกลคำว่าปลอดภัยก็ยังเป็นเพียงความหวังที่เปราะบาง และเมื่อเราฟังข่าวนี้ต่อจากตอนก่อนหน้าคำถามที่ค้างคาใจยิ่งชัด การหยุดยิงระยะสั้นจะเพียงพอหรือไม่ ในสงครามที่ ความเร็วของอาวุธแซงหน้าความเร็วของการเมืองไปแล้ว และถ้าท้องฟ้ากลายเป็นสนามล่าด้วยขีปนาวุธระยะไกลสิ่งที่อยู่เหนือท้องฟ้านั้นขึ้นไปอีกกำลังกลายเป็นสมรภูมิรูปแบบใหม่อย่างเงียบงัน สมรภูมิของสัญญาณอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีอวกาศที่วันนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสื่อสารแต่กลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์โดยสมบูรณ์ในช่วงเวลาเดียวกับที่ยูเครนสูญเสีย ซูยี่สิบห้า กระทรวงกลาโหมยูเครนก็ออกมาเปิดอีกประเด็นร้อนรัสเซียกำลังใช้โดรนโจมตีที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดาวเทียมเพื่อขยายพิสัยการบินและความแม่นยำในการโจมตีนายมีไคโลเฟโดรอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนเตือนตรงไปตรงมาว่าระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนี้ทำให้โดรนของรัสเซียบินไกลขึ้นฉลาดขึ้น และอันตรายขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังตรวจพบโดรนรัสเซียที่ใช้ระบบดังกล่าวปรากฏบนท้องฟ้าเมืองต่างๆของยูเครน ทีมงานกระทรวงกลาโหมก็รีบติดต่อบริษัท SpaceX ทันที พร้อมเสนอแนวทางแก้ไขเพื่อจำกัดการใช้งาน นี่คือฉากหลังที่สะท้อนว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้รอการประชุมเป็นวันๆแต่ตัดสินกันเป็นชั่วโมงเฟโดรอฟเขียนบน Telegram ด้วย ถ้อยคำหนักแน่นว่าเทคโนโลยีจากโลกตะวันตกต้องยืนข้างประชาธิปไตยและพลเรือนไม่ใช่ถูกนำไปใช้เพื่อการก่อการร้ายหรือการทำลายเมืองที่สงบสุข เพราะในสนามรบที่โดรนกลายเป็นตัวเอก การควบคุมสัญญาณก็คือการควบคุมชะตากรรมของผู้คนบนพื้นดินข้อมูลจากฝ่ายยูเครนระบุว่าโดรนรุ่นใหม่ของรัสเซียเช่น บี เอ็ม สามสิบห้า ที่ติดตั้งระบบสื่อสารดาวเทียมสามารถบินได้ไกลถึงห้าร้อยกิโลเมตรและถูกใช้โจมตีเป้าหมายในแนวหลังไม่ใช่แค่แนวหน้าเท่านั้นสถาบันวิจัยสงคราม ไอ เอส ดับเบิลยู ในกรุงวอชิงตันก็ออกมาประเมินในทิศทางเดียวกันรัสเซียกำลังเพิ่มการใช้โดรนพิสัยกลางเพื่อกดดันยูเครนจากระยะไกลอย่างต่อเนื่อง แรงสั่นสะเทือนของประเด็นนี้ ไม่ได้หยุดอยู่แค่เคียฟวันเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศโปแลนด์ออกโรงเรียกร้องให้อีลอน มัสก์ดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อหยุดไม่ให้รัสเซียใช้ระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมโจมตีเมืองของยูเครนพร้อมเตือนว่าการทำกำไรจากสงคราม อาจย้อนกลับมาทำลายชื่อเสียงของตัวบริษัทเอง นี่คือครั้งแรกๆที่เทคโนโลยีเอกชนถูกดึงเข้าสู่เวทีการเมืองโลกอย่างเปิดเผยและกดดันตรงไปตรงมาขณะเดียวกันฝั่ง SpaceX และ Elon Musk ปฏิเสธว่าบริษัทไม่ได้ขายหรือจัดหาอุปกรณ์ให้รัสเซียและข้อมูลที่กล่าวหานั้นไม่ถูกต้องแต่ความจริงอีกด้านหนึ่งที่ทุกฝ่ายยอมรับคือกองทัพยูเครนเองก็พึ่งพาระบบนี้อย่างหนักโดยเฉพาะการสื่อสารในแนวหน้าผู้บังคับบัญชาหลายหน่วยเลือกใช้อินเทอร์เน็ตดาวเทียมแทนวิทยุเพราะมีความปลอดภัยและเสถียรกว่าในการติดต่อกับกำลังพลที่อยู่ไกลและตรงนี้เองที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นเทคโนโลยีเดียวกันกลับเป็นทั้งโล่และดาบในเวลาเดียวกันการตัดสัญญาณฝ่ายหนึ่งอาจกระทบอีกฝ่ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สงครามจึงไม่ได้ถามว่าใครมีอาวุธมากกว่าแต่ถามว่าใครควบคุมเครือข่ายได้ดีกว่าเมื่อเชื่อมโยงกับตอนก่อนหน้าเราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นจากขีปนาวุธบนฟ้าสู่สัญญาณจากอวกาศ สงครามยูเครนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เส้นแบ่งระหว่างพลเรือนเทคโนโลยีและกองทัพแทบไม่เหลืออยู่เลย และคำถามใหญ่ที่กำลังก้องในเวทีโลกก็คือ เมื่อเอกชนถือกุญแจของสนามรบ ใครกันแน่ควรเป็นผู้ตัดสินว่าเทคโนโลยีควรถูกใช้ไปถึงจุดไหน และเมื่อเทคโนโลยีอวกาศกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของสงคราม สายตาของยุโรปก็เริ่มหันกลับมามองพลังงานด้วยความกังวลมากกว่าที่เคยเพราะผลสะเทือนจากยูเครนไม่ได้หยุดอยู่แค่แนวรบตะวันออกแต่มันกำลังไหลเข้าสู่หัวใจของยุโรปตะวันตกอย่างช้าๆแต่รุนแรง ห่างจากกรุงเบอร์ลิน ขึ้นไปทางเหนือราว หนึ่งร้อย กิโลเมตร มีโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งที่กำลังถูกเรียกว่าจุดอันตรายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สุดของเยอรมนี นั่นคือโรงกลั่น พี ซี ซี ในเมืองชเวต โรงงานแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงโรงกลั่นธรรมดา แต่มันคือเส้นเลือดหลักของเมืองหลวงเยอรมนี เพราะ พี ซี ซี จัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบอร์ลิน ทั้งน้ำมันทำความร้อนเชื้อเพลิงการบินและระบบขนส่งของทั้งรัฐบาลเดินบวก ปัญหาคือโรงกลั่นแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับรัสเซียโดยตรง พี ซี เค อยู่ภายใต้โครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียอย่าง Rosneft และแม้รัฐบาลเยอรมนีจะเป็นผู้บริหารการดำเนินงาน แต่เงาของมอสโกยังคงปกคลุมอยู่ และนั่นทำให้โรงกลั่นแห่งนี้อาจถูกสหรัฐอเมริกาบีบคอด้วยมาตรการคว่ำบาตรได้ทุกเมื่อ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม กำหนดการยกเว้นคว่ำบาตรจากสหรัฐที่เคยให้กับโรงกลั่น พี ซี เค กำลังจะหมดอายุหากไม่มีการขยายเวลา เบอร์ลินอาจต้องเผชิญสถานการณ์เลวร้ายที่สุด การขาดแคลนเชื้อเพลิงอย่างรุนแรง และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือความมั่นคงของรัฐโดยตรง รถพยาบาล รถตำรวจ รถเมล์ สนามบิน ทุกอย่างผูกอยู่กับพลังงานจากที่นี่ รัฐบาลเยอรมนีกำลังเร่งเจรจากับวอชิงตันอย่างเงียบๆ เพื่อขอผ่อนผันเวลา แต่ในเวลาเดียวกัน เบอร์ลินก็เริ่มเตรียมแผนที่หลายคนไม่อยากพูดถึงการชาติเข้าครอบครองโรงกลั่น หรือการ โอนเป็นของรัฐ ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา เยอรมนีพยายามหลีกเลี่ยงทางเลือกนี้เพราะกลัวการตอบโต้จากรัสเซีย โดยเฉพาะการยึดทรัพย์สินของบริษัทเยอรมันในดินแดนรัสเซีย สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเมื่อเวลาทำงานไม่อยู่ข้างเบอร์ลิน การจัดหาน้ำมันจากแหล่งอื่นต้องใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน เรือบรรทุกน้ำมันต้องจองล่วงหน้า ธนาคารและซัพพลายเออร์ต่างเรียกร้องหลักประกันว่า พี ซี เค ยังสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ หากโรงกลั่นต้องหยุดจริงๆ เยอรมนีอาจต้องใช้รถบรรทุกหลายพันคัน ขนเชื้อเพลิงจากแคว้นอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อประคองเมืองหลวงไม่ให้เป็นอัมพาต ในอดีตเบอร์ลินเคยเลือกทางสายกลางปี สองพันยี่สิบสอง เยอรมนีนำ พี ซี เค เข้าสู่การกำกับดูแลของหน่วยงานพลังงานของรัฐ แต่ไม่ยึดหุ้นของ Rosneft การตัดสินใจครึ่งๆกลางๆนี้เกิดจากความหวาดกลัวการตอบโต้ของมอสโกในเวลานั้น น้ำมันรัสเซียยังไหลผ่านท่อส่งยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตร มาถึงชเวตอย่างต่อเนื่อง เป็นความสัมพันธ์ที่ดำเนินมานานกว่า หก ทศวรรษ แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อสหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ต่อ Rosneft และทรัพย์สินในยุโรป โดยแทบไม่ประสานกับเยอรมนี ส่งผลให้ พี ซี เค เกือบล้มละลายในทันที เบอร์ลินจึงต้องขอผ่อนผัน หก เดือน โดยอ้างว่า Rosneft ไม่มีอำนาจควบคุมเชิงปฏิบัติการอีกต่อไป สำหรับเมืองชเวต โรงกลั่นแห่งนี้คือชีวิต นายกเทศมนตรีกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากที นี่ การเปลี่ยนไปใช้น้ำมันจากประเทศอื่น เช่นคาซัคสถาน ทำได้จริงแต่ราคาแพงกว่า และต้องจ่ายล่วงหน้า พี ซี เค ยังต้องนำเข้าน้ำมันผ่านท่าเรือในโปแลนด์และเยอรมนี เพิ่มต้นทุนและต้องปรับเทคโนโลยีให้รองรับน้ำมันหลายชนิด แม้กำลังผลิตจะฟื้นขึ้นมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กระแสเงินสดยังตึงตัว และนี่คือความจริงที่หลายคนในเยอรมนีเริ่มพูดกันเบาๆ เมื่อสันติภาพในยูเครนยั่งยืนพอ เยอรมนีอาจ จำเป็นต้องกลับไปค้าพลังงานกับรัสเซียอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะการเมือง แต่เพราะความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ เมื่อเชื่อมโยงกับตอนก่อนหน้า เราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น สงครามยูเครนกำลังบีบยุโรปจากทุกด้าน ตั้งแต่ท้องฟ้า อวกาศ จนถึงท่อส่งน้ำมัน และคำถามสุดท้ายที่ค้างอยู่คือ ยุโรปจะสามารถยืนหยัดบนเส้นทางพลังงานใหม่ได้จริงหรือไม่ หรือท้ายที่สุดความหนาวและความจริงทางเศรษฐกิจจะบีบให้ทุกอย่างย้อนกลับไปจุดเดิมอีกครั้ง เมื่อมองย้อนกลับไปทุกส่วนที่เราไล่เรียงมา ตั้งแต่สัปดาห์หยุดยิงที่เปราะบาง ความหนาวที่กลายเป็นอาวุธ พลังงานที่ถูกใช้เป็นแรงกดดัน มนุษยธรรมที่พยายามประคองศักดิศรีของชีวิต ท้องฟ้าที่ถูกครอบงำด้วยขีปนาวุธระยะไกล เทคโนโลยีอวกาศที่กลายเป็นดาบสองคม ไปจนถึงวิกฤตพลังงานในเยอรมนี ภาพใหญ่เริ่มชัดขึ้นอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ สงครามยูเครนไม่ได้เป็นเพียงความขัดแย้งระหว่างสองประเทศอีกต่อไป แต่มันคือสนามทดสอบระเบียบโลกใหม่ ที่การเมือง พลังงาน เทคโนโลยี และมนุษยธรรมถูกผูกเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออก ในมุมมองของผม สัปดาห์หยุดยิงอีเฟิลถ้าเกิดขึ้นจริง จะเป็นเพียงการพักหายใจ ไม่ใช่จุดเปลี่ยนเชิงโครงสร้าง รัสเซียมีแรงจูงใจจะลดแรงกดดันชั่วคราวในฤดูหนาว ขณะที่ยูเครนต้องการเวลาเยียวยาโครงสร้างพื้นฐาน แต่ความไม่ไว้วางใจที่สั่งสมมาหลายปี ทำให้ข้อตกลงใดๆ ยังเปราะบางอย่างยิ่ง ด้านสหรัฐและยุโรปจะยังคงเล่นบทผู้คุมจังหวะผ่านมาตรการคว่ำบาตรและพลังงาน มากกว่าการผลักดันสันติภาพแบบเด็ดขาด สิ่งที่น่าจับตาในระยะถัดไปคือ แนวรบเงียบจะทวีความสำคัญมากขึ้น ตั้งแต่โดรน สัญญาณดาวเทียม ไปจนถึงโครงสร้างพลังงานในยุโรปตะวันตก การเมืองโลกกำลังเคลื่อนจากการปะทะตรง ไปสู่การบีบคั้นทางระบบ และท้ายที่สุดคำถามไม่ใช่ว่าใครชนะในสนามรบ แต่คือใครรับแรงกดดันทางเศรษฐกิจและสังคมได้นานกว่า และเมื่อถึงจุดนั้นการเจรจาอาจไม่เกิดจากอุดมการณ์ แต่เกิดจากความจำเป็นล้วนๆ ข่าวสารของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวสารทางช่อง WAR โลก podcast กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุด กดถูกใจวิดีโอ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาช่องต่อไป สวัสดีแล้วพบกันใหม่ในข่าวสารครั้งต่อไป